รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่น้องครับ มาออกกำลังกายกับกรมพละศึกษากันเถอะครับ พี่น้อง รักออกกำลังกายคือจุดมุ่งหมายสร้างสุขมวลชนนำชีวิตทุก
สวัสดีค่ะ โอ้โห ขอบคุณมากเลยวันนี้ Energy ดีมาก ๆ เลยนะคะ และขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่มหกรรมออกกำลังกายเฉลิมพระเกียรติ 92 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปีพุทธศักราช 2567 นะคะ และสำหรับงานในครั้งนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะ หลายหน่วยงานเลยนะคะที่ร่วมสนับสนุนและร่วมกันจัดกิจกรรมให้เกิดงานในครั้งนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรมพละศึกษา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ สนับสนุนด้านการประชาสัมพันธ์กิจกรรมค่ะ บริษัทแลคตาซอยจำกัด สนับสนุนนมถั่วเหลือง บริษัทโรงงานแม่รวยจำกัดค่ะ สนับสนุนถั่วลิสงอบกรอบโกแก่ บริษัทฮานามิจำกัดนะคะ สนับสนุนขนมถั่วลันเตาอบกรอบสแน็คแจ็คและรวมถึงบริษัท MBK จำกัดมหาชนค่ะ สนับสนุนน้ำดื่มนะคะ ซึ่งรูปแบบในการจัดกิจกรรมในวันนี้ค่ะ เราจะมีการประกวดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นแบบบริหารกายหน้าเสาธง และการประกวดรูปแบบการออกกำลังกายด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นของผู้สูงอายุค่ะ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญค่ะ นางสาวชัชดาพร พิทักษ์เสถียรกุล ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา ขึ้นกล่าวเปิดงานบนเวทีขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ เรียนผู้บริหารกรมพละศึกษานะคะ ผู้เข้าร่วมการประกวดต้นแบบบริหารกายหน้าเสาธง ผู้เข้าร่วมการประกวดรูปแบบการออกกำลังกายด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นของผู้สูงอายุ และผู้รับชมทุกท่านค่ะ ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวต้อนรับทุกท่านในวันนี้นะคะ กรมพละศึกษาได้จัดการประกวดทั้งสองรูปแบบมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้ออกกำลังกายตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬา ควบคู่กับการกระตุ้นความตื่นตัวการดูแลสุขภาพ การปรับประยุกต์นำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาผสมผสานกับการออกกำลังกาย ตามวิถีการดำเนินชีวิตสมัยใหม่ในปัจจุบัน สิ่งสำคัญนะคะที่ได้จากการประกวดก็คือ สุขภาพ ความมีวินัย และความรักความสามัคคีของทุกคน รวมถึงการขยายเครือข่ายการสร้างความตระหนักรู้ การออกกำลังกายลงไปในสู่ระดับชุมชนให้มากขึ้น ในโอกาสที่ทุกท่านได้ผ่านการคัดเลือกเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศวันนี้ ดิฉันขอให้ทุกท่านแสดงความสามารถของตนเองให้เต็มที่ และขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดการประกวดต้นแบบบริหารกายหน้าเสาธง และการประกวดรูปแบบการออกกำลังกายด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นของผู้สูงอายุ ภายใต้มหกรรม การออกกำลังกายเฉลิมพระเกียรติ 92 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประจำปี 2567 ณ บัดนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะ นางสาวชัชดาพรพิทักษ์เสถียรกุลค่ะ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะ และในลำดับถัดไปค่ะ เราก็จะขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการนะคะ เปิดงานอย่างเป็นทางการ และในตอนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านคณะกรรมการนะคะ เดินขึ้นหน้าสักเล็กน้อยค่ะ และในตอนนี้นะคะ เราก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะทำพิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ เดี๋ยวขอความกรุณานะคะ ท่านประธานในพิธีค่ะ ฟังสัญญาณการนับถอยหลังจากดิฉันค่ะ และในตอนนี้เราจะนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดมหกรรมออกกำลังกาย เฉลิมพระเกียรติ 92 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปีพุทธศักราช 2567 เราจะนับเข้าดาวถอยหลังที่ 5 4 3 2 1 และนี่ก็คือพิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ กับพิธีเปิดมหกรรมออกกำลังกายเฉลิมพระเกียรติ 92 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปี 2567 ค่ะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ทีมที่ 1 ของเรากับการประกวดนะคะ ในส่วนของภูมิปัญญาท้องถิ่นผู้สูงอายุพร้อมอยู่แล้วนะคะ กองเชียร์พร้อมไหมคะ เดี๋ยวขอเรียกเป็นฝั่งเรียกเป็นฝั่ง พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ โอ้มันต้องแบบนี้นะคะ และตอนนี้ทีมที่หนึ่งของเรา พร้อมอยู่แล้วขอเสียงเป็นกำลังใจให้กับทีมเสียงแรงไทยเก๊กสวนลุมพินีกรุงเทพมหานคร ทีมที่ 2 ของเรานะคะ เป็นทีมที่เขามาพร้อมกับคอนเซปต์นะคะ น่าสนใจเช่นเดียวกันนะคะ ทีมนี้เขาบอกเลยว่าใช้รูปแบบท่าฟ้อนรำและท่ามวยโบราณค่ะ รวมถึงอุปกรณ์ผ้าคราม มาใช้ในการผสมผสานเป็นท่าออกกำลังกาย อันเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะหัตถกรรม และวัฒนธรรมการแสดงของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยย้อยค่ะอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครค่ะ และตอนนี้ทีมที่ 2 ของเรารอพร้อมอยู่แล้วกับทีมคนเมืองฟ้าอำเภออากาศอำนวยสกลนคร
โอ้โอเนียงเอ้ย อ้ายเพิ่งเคยได้พา เจิดเอ่ยเนียงสนม เสน่ห์เจ้าหอมดลใจให้อ้ายใฝ่ฝัน กราบไหว้วอนขอ
ารมณ์บ่บ่นบ่จมบ่ป้อยบ่ด่า หนุ่มย้อยใจดี รูปหล่อบ่ทำ
ทีมที่ 3 นะคะรอพร้อมอยู่แล้วคราวนี้ใกล้กรุงเทพขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ ทีมนี้ค่ะ จุดเด่นของเขาก็คือการที่นำกันโล่ตากปลานะคะ มาประยุกต์ใช้ ร่วมกันกับตาราง 9 ช่องค่ะ เพื่อพัฒนาการทางด้านการทรงตัว ประกอบกับการเต้นแอโรบิกและ line dance นะคะ ช่วยให้ร่างกายยืดหยุ่นและกล้ามเนื้อแข็งแรงค่ะ เพราะทีมนี้มาจากจังหวัดสมุทรปราการ ทีมที่ 3 รอพร้อมอยู่แล้ว ขอเสียงดังๆ ให้กับ Number One Health แพรกษา จังหวัดสมุทรปราการ
สิ้นดิบผัวก็มีเมียน้อย
โอ้ยยิ่งหน้าฝนต้องทนทนทนตะเคงับจนมอย
หน้าเดินสายพวกก็ได้แม่บ่อย
หน้างานาหน้าสะเบยขึ้นหน่อยวงดนตรีเป็นร้อยไม่ดังก็ม้อยกระรอกไป
ส่งกะใส่เขินเขินว่าสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิด แม่นเจ้าสิมีลูกติดก็บ่ได้ผิดกับคุณใดใด
สวดทรงองค์เอวเอ้ยอลังงานตา
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับทีม Number One Health แพรกษา จังหวัดสมุทรปราการ ทีมที่ 4 บอกเลยว่าเราจะขึ้นไปที่หนองบัวลำพูค่ะ ตอนนี้ทีมที่ 4 พร้อมอยู่แล้วนะคะ ขอเสียงดัง ๆ ให้กับทีมชมรมแอโรบิกเทศบาลตำบลโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู ปรบมือดังๆ ให้กับทีมชมรมแอโรบิก เทศบาลตำบลโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู ทีมลำดับที่ 5 ค่ะ คราวนี้เราขึ้นเหนือกระเจ้านะคะ ทีมนี้มาจากจังหวัดลำพูนค่ะ และตอนนี้ทีมที่ 5 ของเราพร้อมอยู่แล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทีมหริภุญชัย จังหวัดลำพูน
หมู่เฮาจาวยองมาจากเมืองยองแดนไกล อยู่เมืองหริภุญ
ไกลแห่งนี้ จื้อเมืองลี้เมืองคนดีถิ่นนักบุญ อยู่ ห่างไกลไกลโพ้น จากผู้คนและแสงสี
ตอนนี้ค่ะ ทีมที่ 6 บอกโหแม่บอกพร้อมมากนะคะ พร้อมมากๆค่ะ ในส่วนของทีมที่ 6 นะคะ มาในแนวคิดรูปแบบการออกกำลังกาย แบบยืดเหยียดกล้ามเนื้อ และตอนนี้ทีมที่ 6 รอพร้อมอยู่แล้วกับทีมชุมแพจังหวัดขอนแก่น
ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทาไปเป็นสามสี แต่กว่าจะ
ตอนนี้ทีมที่ 7 พร้อมอยู่แล้วขอเสียงดัง ๆ เป็นกำลังใจให้กับทีมชมรมรักสุขภาพตำบลน้ำคอกจังหวัดระยอง
ตรงก็มีสีลายหลากไม่กินมากแต่สูบยาน่าจะงนบางเต้นรำซบร่างระหว่างคนฝรั่งใหญ่ไทยปนชนชื่นชู
เชิญมาเที่ยวระยองรับรองท่าน
จะต้องประทับใจ ทะเล
ทีมชมรมรักสุขภาพตำบลน้ำคอกจังหวัดระยอง ทีมลำดับที่ 8 ของเรา ขอเสียงดังๆให้กับทีมศูนย์ดูแลผู้สูงอายุและคนพิการเทศบาลเมืองศิลาจังหวัดขอนแก่น ทีมที่ 9 ของเราพร้อมอยู่แล้วกับทีมชมรมรักสุขภาพแอโรบิกตำบลท่าเสนจังหวัดเพชรบุรี
ดังเพชรชั้นดี
รำวงคืนนี้เพชรบุรีสุขใจ
รสชาติเหลื
เรื่องไปทุกแห่ง กินแล้วมีแรงปีนต้นตาลไหว้เจ้าแม่เขาย้อยได้ทุกสิ่ง ซื้ออาหารป่อนลิงก่อนเข้าเมืองกาญ
ทีมสุดท้ายของเราพร้อมอยู่แล้วค่ะ ขอเสียงดัง ๆ ให้กับทีมโรงเรียนสร้างสุขเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์จังหวัดชลบุรี
อายุ และต่อจากนี้ โรงเรียนสร้างสุขเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์จังหวัดชลบุรี ขอเชิญทุกท่าน มาเที่ยวอำเภอศรีราชา เมืองแห่งสีสันตะวันออก
หัวใจ ได้พักได้ผ่อนคลายและพร้อมเริ่มต้นวันใหม่ รอใครที่จะพบเธอ รอให้เธอมาพบเจอกับความสุขใจ ที่ไม่อาจหาได้จากที่ไหน ก็พร้อมด้วยความตั้งใจ ช่วงเวลาที่แสนดี จะรอเธออยู่ตรงนี้ที่ชลบุรี
นี้นะครับผมจะขอเข้าสู่ช่วงเวลาของการมอบรางวัล รูปแบบการออกกำลังกายด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นของผู้สูงอายุประจำปี 2567 นะครับ โอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญ ท่านยศพลสุกุมลนันท์ครับ ผู้ช่วยอธิบดีกรมพละศึกษาให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ โอ้โหฟิตเปรี้ยมาเลยนะครับวันนี้ วิ่งขึ้นเวทีมาแล้วขอเสียงเฮหน่อยพวกเรา ลำดับแรกนะครับจะมอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับ 3 ก่อนนะครับ จำนวน 2 รางวัลรางวัลละ 15,000 บาทพร้อมด้วยโล่รางวัลนะครับรองชนะเลิศอันดับ 3 ทีมแรกได้แก่ ชมรมรักสุขภาพตำบลน้ำคอกจังหวัดระยอง เป็นโล่รางวัลเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล 15,000 บาท นี่คือรองชนะเลิศ อันดับ 3 ของเรานะครับ ยินดีด้วยนะครับชมรมรักสุขภาพตำบลน้ำคอกจังหวัดระยองบอกว่าวันนี้มั่นใจมาก โอ้โหเสื้อสวยมากทีเดียวนะครับ แต่ละทีมเนี่ยมั่นใจมากนะครับอายุเป็นเพียงตัวเลข ความแข็งแกร่งต่างหากแล้วครับที่เป็นสิ่งสำคัญปรบมือกับรองอันดับ 3 ทีมแรกด้วยชนะเลิศอันดับ 3 อีกหนึ่งทีมได้แก่ ยินดีด้วยนะครับ กับ คนเมืองฟ้า จากอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร ขอเชิญด้านบนเวที ปรบมือกับคนเมืองฟ้าจังหวัดสกลนคร และขอขอบคุณท่านยศพลสุกุมลนันท์นะครับ ผู้ช่วยอธิบดีกรมพละศึกษาที่เกียรติมอบรางวัลด้วยนะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ขอเชิญคนเมืองฟ้าพักผ่อนด้านหน้าเวทีก่อนนะครับลำดับต่อไปจะเป็นการมอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับ 2 นะครับรองอันดับ 2 ผมขอเรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการสุทนวิชัยรัตน์ครับผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรการพละศึกษาและการกีฬาให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลครับ รองชนะเลิศอันดับ 2 จะได้โล่เกียรติยศพร้อมเงินรางวัล 20,000 บาท และผลอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยท่านผู้อำนวยการสุทนวิชัยรัตน์จะให้เกียรติมอบรางวัล รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ทีม Number One Health ครับจากจังหวัดสมุทรปราการ รางวัล 20,000 บาท Number One Health จากจังหวัดสมุทรปราการอาโบเราขอเสียงเฮดังๆหน่อย ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวขอเชิญ Number One Health พักผ่อนด้านล่างเวทีก่อนแล้วเดี๋ยวเชิญถ่ายภาพร่วมกัน ในช่วงท้ายท่านผู้อำนวยการสุทนยังอยู่กับเราอีกหนึ่งรางวัลนะครับ และรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ ชมรมรักสุขภาพแอโรบิกตำบลท่าเสนจังหวัดเพชรบุรี หลังจากนั้นนะครับจะได้เงินรางวัล 25,000 บาทรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเฮหน่อย ขอเชิญรับรางวัลได้เลยนะครับ มองไปที่กล้องด้านหน้า เอ้าเฮพร้อมกัน 1 2 3 ยินดีด้วยนะครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นรางวัลขวัญใจมหาชน และรางวัลชนะเลิศกันแล้วทีมไหนมั่นใจเฮหน่อย โอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญท่านวิษณุไล่ชพิษอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลลำดับแรกจะเป็นรางวัลขวัญใจมหาชนกันก่อน วันนี้นะครับไม่ธรรมดาเพราะว่าขวัญใจมหาชนนะครับในรูปแบบการออกกำลังกายด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นของผู้สูงอายุประจำปี 2567 ขวัญใจมหาชน ได้แก่ ยินดีด้วยกับ ชมรมรักสุขภาพแอโรบิกตำบลท่าเสนจังหวัดเพชรบุรี และช่วงนี้ขอเสียงเฮดังๆให้กับขวัญใจมหาชน ท่านอธิการบดียังอยู่กับเราเพื่อมอบอีกหนึ่งรางวัลนะครับขอเชิญชมรมรักสุขภาพแอโรบิกตำบลท่าเสนด้านล่างเวทีสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ มาถึงรางวัลชนะเลิศนะครับในรูปแบบการออกกำลังกายด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นของผู้สูงอายุประจำปี 2567 และรางวัลชนะเลิศขอเสียงเฮดังๆให้กับทีม ชุมแพจังหวัดขอนแก่น ยินดีด้วยนะครับกับทีมชุมแพจังหวัดขอนแก่นรางวัลชนะเลิศ รูปแบบการออกกำลังกายด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นของผู้สูงอายุ มีอุปกรณ์ประกอบการออกกำลังกายที่ทำจากวัสดุในท้องถิ่น และยังมีชุดแต่งกายที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของท้องถิ่นเฮดังๆให้กับรางวัลชนะเลิศหน่อย ชนะเลิศจะได้โล่รางวัลนะครับ เชิญรับโล่รางวัลจากท่านวิษณุไล่ชพิษ อธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ยินดีด้วยกับโล่เกียรติยศ นอกจากนั้นยังได้เงินรางวัล 30,000 บาท โอ้โห สุดยอดมากนะครับ ขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีมอบรางวัลให้กับทีมชุมแพ จากขอนแก่นเอาพวกเราเฮกับทีมชนะเลิศกันหน่อย รูปแบบการออกกำลังกายด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นของผู้สูงอายุประจำปี 2567 โดยกรมพละศึกษาปรบมือดังๆด้วย ยินดีด้วยกับทีมชุมแพนะครับ ที่หล่อที่สุดในย่านปทุมวันนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้มองไปที่กล้องด้านนั้น เดี๋ยวทดสอบเฮกันหน่อย เอ้า 1 2 3 โอ้ดีมากอีกหนึ่งรูปนะครับเฮ 1 2 3 ตอนนี้โบกไม้โบกมือกันหน่อย วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะครับ ในวันแม่วันนี้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
พี่น้องครับ มาออกกำลังกายกับกรมพละศึกษากันเถอะครับ พี่น้อง